สวัสดีค่ะพบกับช่อง Accessory 2 Car กันนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นเรื่องของสาย BOOSTER เลี้ยงสัญญาณ ซึ่งสามารถใช้ได้กับรถทุกรุ่นและทุกยี่ห้อเลยค่ะ ลักษณะหน้าตานะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โดยสายตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่มสัญญาณ FM และ AM ให้ดีขึ้นประมาณ 20-50% ค่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ต้องขึ้นกับตัววิทยุของลูกค้าด้วยนะคะ ว่าสามารถรับสัญญาณได้ดีแค่ไหนค่ะ ตัวสายสีฟ้านี้นะคะ คือสายไฟเลี้ยงกระบอกฟิวส์ค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะ กระบอกฟิวส์ส่วนตัวหัวจรวดนี้นะคะ สามารถเอาไปต่อกับหลังวิทยุใหม่หรือวิทยุเดิมได้ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยค่ะ ยังไงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ